ฐานสมรรถนะเนี่ยคือเราต้องการที่จะเอาไปต่อเชื่อมกับ credit bank คือการสะสมหน่วยกิตนะคะ ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็พบว่าเนื่องจากเราเป็นโรงเรียนสองภาษาเนาะแล้วการทำ credit bank เนี่ยมันจะต้องมีการเชื่อมโยงนะคะกับการใช้ภาษาอังกฤษ ดังนั้นเราก็ได้มีการริเริ่มโครงการนะคะ โครงการนี้ค่ะชื่อว่า Pathway Program Offer Seamless Transition นะคะไปยังเป็นหลักสูตรของเราที่นี่และเชื่อมโยงไป ในมหาวิทยาลัยในประเทศอเมริกานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะมีกระบวนการที่ทำให้ลดระยะเวลาลด pain point ของนักเรียนเนาะเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราสอบ IELTS TOEFL เนี่ยเด็กต้องใช้เวลาเยอะมากนะคะ แล้วก็เด็กต้องใช้ค่าผู้ปกครองเนี่ยต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะ และที่สำคัญคือตอนนี้มันก็จะมีเทรนด์ใหม่ ๆ ที่เด็กเนี่ยเริ่มที่จะไม่เรียนในระบบแล้วแต่ออกมาเรียน GED แทน
Oh, sister. Your sister.
Somehow why I can see things, but only about 40%.
เกิดจากงบสชเลย แต่งบมาเยอะเลยนะคะ แต่ว่าเราเอาไปต่อยอดเนี่ยค่ะ แต่เดี๋ยวจะเล่าเบื้องหลังว่า เวลามันต่อ มันเข้ารูไหน
แล้วการดูแลมันผิดกันไหม
มันต่างกันค่ะ
คุณภาพชีวิตต่างกันครับ ตั้งแต่การได้รับการดูแลการเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ กระบวนการในการเข้ารับการรักษาแม้กระทั่ง คุณภาพของยา อันนี้ต้องยอมรับครับว่ามันแตกต่างกันจริงๆครับท่านโสภีครับ ครับ
ขออนุญาตนะครับ